เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ราคาถูกๆครับ 24,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota สามห่วงทนหายห่วง เครื่อง 4A 1,600 cc เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดีนะครับวิ่งทางไกลได้แน่นอน ไม่ไอไม่ควัน สีสันก็ยังโอเคครับ 70% ได้ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขับใช้งานคุ้มๆ 24,000 บาทเท่านั้นนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ภายในเบาะผ้าเดิม เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาดนะเบาะไม่ขาด ด้านหลังตรงพื้นหุ้มหนังไว้ครับ พิกัดดูรถอยู่บ้านโป่งราชบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ